รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการหมุนตามโลกเรื่อง Eyes on Globe วันนี้ ผมจะให้คุณผู้ชมไปติดตามการวิเคราะห์เรื่องเวียดนาม ประเทศเวียดนามนั้น แต่ก่อนนั้นเราคุยกับท่านอาจารย์สมภพ เมื่อ 10 ปีที่แล้วประมาณ GDP ก็ประมาณ 10% ของบ้านเรา ปัจจุบันนี้ไล่เข้าไปถึงเกือบ 90 แล้ว นะแสดงว่าประเทศไทยไม่ได้ไปไหนเลย จาก 500,000 ล้านหรือ 500,000 ล้านต้นๆเนี่ยเวียดนามเข้ามา 400,000 ล้านอะนะเพราะนั้นก็เป็น 400,000 กว่าล้านเหรียญนะครับเพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่ น่าตกใจแล้วก็เป็นเรื่องที่จะวิเคราะห์ท่านจะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่าทำไมเวียดนามนั้น ถึงเป็นดาวรุ่งจะเป็นดาวรุ่งของ อาเซียนหรือเอเชียนั้นจริงหรือนะครับไปพบกับท่านอาจารย์สมภพสักครู่เดียวครับ ครับช่วงนี้ไปพบกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับทุกครั้งที่เราคุยกันเนี่ยท่านอาจารย์ก็มีเกร็ดประวัติศาสตร์มาเล่า แน่นอนครับการวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยมันต้องย้อนดูประวัติศาสตร์จะบอกว่าไม่ดูประวัติศาสตร์ไม่ได้เพราะงั้นเราไม่รู้ที่มาที่ไป ทีนี้ท่านอาจารย์ช่วยวิเคราะห์เนี่ย มันมีประเด็นอันหนึ่งที่เวียดนามเนี่ย มันมีข่าวมาตลอดเวลาหนึ่งรัฐบาลเขามีเสถียรภาพแน่นอนนะฮะ อันที่สองคือเขาปราบคอร์รัปชันอย่างให้ประชาชนเนี่ย
อืม
มั่นใจได้เลยว่า ไอ้การคอร์รัปชันเนี่ยที่เป็นตัวบ่อนทำลายประเทศไม่ไปไหนเนี่ยนะ ในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยเขาทำแบบจริงจังแล้วรัฐบาลเขาเอาจริงเอาจัง เงินแค่10,000 บาทก็ติดคุกแล้วอาจารย์นะ
อืม
อาจารย์คิดว่าอันนี้เป็นสาเหตุสำคัญไหมที่ทำให้เวียดนาม มันเจริญอย่างที่เราคาดไม่ถึง จากที่เราคุยกันเนี่ยเมื่อ
ครับ
10 ปีที่แล้วเนี่ยหมุนตามโลกเนี่ยอายุ 23 ปีแล้วนะ ต้องขอคุยคุณผู้ชมนิดหนึ่ง เราคุยเมื่อ 10 ปีที่แล้วเวียดนามแค่ GDP ประมาณ 50,000 ล้านเหรียญถ้าผมจำไม่ผิดนะตอน start off kick off economy เขาเนี่ย
ครับ ครับ
ปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ 10 ปีมาเขาไล่เราเกือบทันเราหรือว่าจะแซงเราในที่สุด
ครับผมยังไม่กี่ปีไม่กี่ปีก็แซง
อาจารย์คิดว่ามัน เรื่องคอร์รัปชันเป็นอันหนึ่งไหมครับแล้วเรื่องที่เขาเดินตามจีนแบบ สุดโหดเรื่องของพัฒนาการศึกษาต่างๆอาจารย์นะ
ครับ
เขาไปไกลมากเชิญอาจารย์นะ
มันมีสาเหตุ
อืม
6-7 เรื่อง
อืม
ที่เป็นความได้เปรียบของเวียดนามนะฮะ
อ่ะ ครับเชิญท่านอาจารย์ครับ
เขาบอกข้อแรกเนี่ย
อืม
อันนี้จะเป็นเกี่ยวเรื่องของ culture ก็บอกเวียดนามเนี่ยคล้ายจีนคล้ายญี่ปุ่นคล้ายเกาหลีใต้นะฮะ
อ่า เออ เออ
ก็คือ เป็นประเทศอยู่ภายใต้ระบบ วัฒนธรรมขงจื๊อ
เออ
นะ ซึ่งสอนให้คนเนี่ยมีความขยันขันแข็งมีเรียกว่าวินัย
อ๋อเอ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 อ
นะฉะนั้นเราจะเห็นว่าชาติในเอเชียตะวันออกเนี่ยที่พัฒนาเรื่องเซมิคอนดักเตอร์ได้ไต้หวันก็ดี
เออ เออ
เกาหลีใต้ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จีนเนี่ยนะฮะ
เออฮะ
ล้วนแล้วแต่เป็นวัฒนธรรมขงจื๊อทั้งสิ้น
เออ
นะคือขยันขันแข็ง
เออ
เชื่อฟังผู้บังคับบัญชา
เออ
ซื่อสัตย์นะครับนะ ฉะนั้นแล้วเขาว่า Confucius culture หรือ Confucius
เออเออ เออ
value
เอออันนี้คือของจื้อแหละ
มีความสำคัญนะ ครับประการที่สองคืออะไรครับ ก็คือการมีรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพ
เออ
government efficiency
เออ
ซึ่งมาจากอะไรครับมาจากระบบการเมืองของเวียดนามเอง
เออเออ
ซึ่งเป็นระบบการเมืองพรรคเดียว
เออ
ระบบการปกครองเขาก็จะเหมือนจีนอ่ะเรียกว่าแทบจะเจริญรอยตามกันมาเลยนะแทบจะเหมือนกันแทบ 100% ระบบปกครองภายใต้ระบบไอ้พรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับสามก็เลยครับเขาบอกเขามี
เออ เออเออเออ อืมอืมอืม ครับ
เสถียรภาพทางการเมืองสูง
เออ
political stability สูงต่อเนื่องนะฮะ
อืม อันนี้ใช่เลยที่เรามองเห็น
ใช่แล้วการที่คุณมีเสถียรภาพทางการเมืองสูงเนี่ยก็หมายถึงอะไรครับหมายถึงคุณสามารถสานต่อนโยบายอย่างต่อเนื่องได้
นะฮะอืม อ่า
ไม่ใช่ประเภทพอเปลี่ยนรัฐบาลทีเปลี่ยนพรรคทีก็นับศูนย์กันใหม่นับหนึ่งกันใหม่
เออเออ เออ
เหมือนที่เกิดขึ้นทั่วไป
อืมเอาเราบอกได้เลยก็คือประเทศไทยนี่แหละอ่ะ
นะครับประเทศไหนบ้างก็ดรต่างคงจะ ครับนะ
อ่ะโอเค
ครับ
อืม
ฉะนั้นนั่นคือข้อที่3ข้อที่4คือเขาบอกเป็น ชาติที่ pragmatic
เออ
คือชาติที่
ปรับตัวได้ง่าย
ปฏิบัตินิยมอ่ะ
อืม
นะก็คือสามารถเอาทุกอย่างเนี่ยมาทำให้เป็นจริงได้
เออ
ไม่ใช่ยึดถืออุดมการณ์ยึดถือเรื่องของนามธรรมนะฮะยึดถือรูปธรรมนะ
เออ เออ เออ
และต่อมาคือแล้วเขาบอกเนี่ย การ มีการเปิดกว้างทางเศรษฐกิจ
เออ
นะถึงแม้เขาไม่ได้เปิดกว้างทางการเมืองนะแต่ว่าเขาเป็น
เออ
ผู้แง่ว่าเวียดนามเนี่ยเจริญรอยมาจากจีนเลย
เออผมก็เลยจะบอกอย่างนั้นนะดิ
<laughs>
เออ
ก็คืออะไรครับ
ระบบเขาจะเป็นสังคมนิยมหรือเป็น
ครับ
คอมมิวนิสต์อะไรซึ่งอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าระบบเขาเศรษฐกิจเขาเป็นเขาเรียกว่าเป็น
ฮะ
capitalism เป็นทุนนิยม
บางคนเรียกว่าจีนคือมังกรใหญ่เวียดนามคือมังกรเล็กมังกรน้อยนะ
อ่า โอ้ โอเคครับครับเออเออ
นะครับนะ ซึ่งกำลังเจริญเติบโตขึ้นมาพร้อมที่มันเป็นมังกรที่ตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ
อ่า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 
ครับที่เหมือนกันเพราะอะไรครับเขาบอกว่านายกรัฐมนตรีเวียดนามเนี่ย
เออ
ที่ใช้โมเดลจีนเป็นการพัฒนาก็คือโววันเกียรติ
อ๋อโมมันเกียก
โววันเกียรติเนี่ยคือ
อืม
ต้นตำรับของไอ้โดยเมยนะฮะโดยเมยก็คือไอ้
เออ
นโยบายเกี่ยวกับเรื่องบูรณาการ
เออเออเออ
นะครับ <laughs> เรื่องของ renovation นะฮะเรื่องของไอ้นะครับการพัฒนาประเทศอะไรพวกนี้นะฮะ
เออ ครับ
ก็เหมือนกับ Open Door Policy หรือว่าสี่ทันสมัยของเติ้งเสี่ยวผิงนะเพียงแต่ว่าเวียดนามทำช้ากว่าหน่อยหนึ่งนะ
อ่า เออ
ก็คือเวียดนามเนี่ยมีนโยบายโดยเมื่อยนะครับโดยที่ต้นคิดสำคัญก็คือ
อืม
ซึ่งต่อมาเป็นนายกรัฐมนตรีคือนายกรัฐมนตรีโววันเกียรติเนี่ยนะฮะ
อ่าครับครับ
นะครับ ในปี 1986 นะครับส่วนจีนก็เปิดประเทศโดยการมีนโยบายสี่ทันสมัยโดยเติ้งเสี่ยวผิงในปลายปี
อืม ของตั้งเสี่ยวผิงอ่า
1978 นะฮะก็ห่างกันสัก
อืมอืม
8-9 ปีนะ
ครับครับ
และต่อมาเนี่ยนะครับในช่วงปี 1991 กับ ถึง 97 เนี่ย
อืม
8 ปีเนี่ยนะฮะ 7-8 ปีนะครับก็โววันเกียรติขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม อ่า
ก็เป็นคนที่มีบทบาทสำคัญในการนำโดยเมื่อมาปฏิบัติให้มันเป็นจริงเป็นจังเพิ่มมากขึ้น
อืม
และเริ่มเปิดประเทศ
ครับ
ยังไงครับ
อืม
ก็คือเริ่มกลับมาญาติดีกับอเมริกาใหม่
เออ
นะครับก็คือ อเมริกาเนี่ยภายใต้การนำของบิลคลินตันที่เป็นประธานาธิบดีเนี่ยในปี
อ่า
1994 ก็เลิก
ครับ
sanction เวียดนาม
อ่า
ก่อนหน้าที่หลังจากที่แพ้สงครามแล้วเขา sanction มาตลอดใช่ไหมฮะ
อ่า
เวียดนามก็ยากลำบากอะถ้าถูกอเมริกาที่เป็นชาติมหาอำนาจหมายเลขหนึ่งของโลก
เออ
sanction นี่นะฮะ
ครับ ครับ
นะครับและข้อสำคัญคืออะไรครับปี 95 นี่นะครับเวียดนามนี่เข้ามาเป็นสมาชิกอาเซียนนะครับกลายเป็นชาติที่ 7 นะฮะ
เออ
ที่เป็นสมาชิกอาเซียนนะฮะและหลังจากนั้นก็เลยตามด้วยเมียนมาตามด้วยกัมพูชาและก็ลาวไงฮะ
ครับ อืม
ติดต่อกันมาใช่ไหมครับนะ
ครับ
ครับจากนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มเปิดตัวเองเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนะและข้อสำคัญคืออะไรครับก็คือ
อืม
และหลักใหม่สำคัญที่สุดคืออะไรครับ
อืม
ถ้าไม่มีหลักใหม่อันนี้นะฮะ ก็คือการเข้าเป็นสมาชิกของ WTO
อืมอืมอืม
คนจะเชื่อมั่น <coughs> เชื่อมั่นเพราะอะไรครับเพราะว่าคุณเป็นสมาชิก
อืม
WTO แล้วคุณบิดพลิ้วต่อนโยบายหรือว่ากฎเกณฑ์ของ WTO ไม่ได้ ถ้าคุณบิดพลิ้วก็จะถูกฟ้องร้องไง
เอ๊ะ ผมแปลกใจว่าไทยก็เป็น WTO ทำไมเราถึงไม่ได้ประโยชน์ตรงนั้น
ก่อนหน้านั้นก่อนหน้าทั้งจีนและเวียดนามไม่รู้กี่สิบปีนะฮะประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่สมัยแก่นะฮะนะครับนะตั้งแต่สมัยแก่ด้วยซ้ำไปนะ
เออ ทำไมเราถึงไม่ได้อานิสงส์เออ ดร.สุภชัยก็เป็น WTO คนหนึ่งเลขาอัง
ครับครับ
เลขา WTO ใช่ไหมเออ
เป็นผู้ในการใหญ่ของ WTO ครับคนที่สองใช่ไหมฮะ
เออเป็นการ WTO เออแล้วทำไมเราถึงไม่ได้อานิสงส์เรื่องอย่างเงี้ย
นั่นสิครับอันนี้เป็น
อันนี้ต้องน่าจับตาน่าวิเคราะห์นะเออ
หาเรื่องกันคุยเรื่องนี้ให้ลึกๆสักอีก
วันหลังอาจารย์ช่วยกรุณาค้นให้หน่อยนะครับ
สัก ครับได้ครับนะครับ
ทำไมขณะที่เราเห็นจีนเนี่ยพังงาดได้หลัง
ครับ
WTO เป็น
ครับ
จอย WTO เนี่ย เวียดนามจอย WTO ปี 2007 จีนจอย
ครับ
WTO 2001 ไทยก่อนหน้านั้นตั้งนานทำไมเราไม่ได้อะไรเลยจาก
ครับ อ่า อ่า
การเป็น WTO ทั้งเรามีเลขา
ครับ
WTO มีผู้ว่าการการค้าโลก
ครับ
คนหนึ่งด้วยคนที่สอง
ครับครับใช่ครับ
นะ ทำไมเราไม่ได้เลยอันนี้น่
เป็นเลขาอันแทดด้วยนะฮะ นะครับครับอันนี้น่าคิดมากนะ
น่าคิดมาก question mark เชิญท่านอาจารย์ต่อครับ
ครับครับ ครับแล้วก็จะเห็นเลยว่าเวียดนามเองเนี่ยหลัง 2007 เป็นต้นมาเนี่ยเขาก็เรียกว่าเริ่มติดปีกแล้ว
อืม อืม
นะครับ <laughs> รองรับการลงทุนอย่างมากและ บริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกที่เข้าไปลงทุนในเวียดนาม
อืม
แรกๆเนี่ยดรต่างเดาว่าคือบริษัทอะไรครับ ลงทุน 20,000 กว่าล้านเหรียญนะฮะบริษัทเดียว
ของเกาหลีเปล่าซัมซุง
ซัมซุง
อ่า
<laughs> นะครับนะ
โอเคได้ยินว่าตอนนั้นซัมซุงจะมาไทยแต่ว่าไม่ละเลี้ยวไปเวียดนามเลย
เรียกไปเวียดนามครับ
ปัญหาตอนนั้นเราเข้าใจอยู่ว่า ผมว่าอันนี้อาจจะเป็นประเด็นอันหนึ่งที่เขาไม่เชื่อมั่นในระบบบ้านเรา
ครับ ครับ
คือการคอร์รัปชันที่เรามัน
อืม
รุนแรงมาตลอด
อืมอืมอืม
ซึ่งเขาคำนวณต้นทุนลำบากอันนี้ไม่ทราบเป็น
ครับ
อย่างนั้นหรือเปล่านะ
ไม่มีหลายๆตัวแปรนะครับนะครับ
ถ้าเชิญท่านอาจารย์ครับวันหลังฝากอาจารย์ท่านค้น
ครับก็
เอาความจริงมา
ครับ
คุยกันหน่อยนะครับเชิญท่านอาจารย์ครับ
นะครับก็กล่าวได้เลยนะว่า
เป็นประโยชน์กับทุกรัฐบาลนะครับ
ครับ
ทั้งในวันนี้และอนาคตเชิญครับท่านครับ
อย่างปีที่แล้วเนี่ยลองเดาเดี๋ยวก็เวียดว่า ซัมซุงผลิตในเวียดนามแล้วส่งออกไปทั่วโลกเนี่ย
อืม
บริษัทเดียวส่งออกไป 50,000 กว่าล้านเหรียญ
โอ้โห
และคิดเป็น 13-14% ของมูลค่าส่งออกรวมของเวียดนามซึ่งขณะนี้แซงหน้าไทยไปเรียบร้อยแล้ว
นี่นะ
ปีที่แล้วเนี่ยเวียดนามส่งออกไปถึงกว่า 4 แสนล้านเหรียญสหรัฐนะ
เออ
ครับขณะที่เราส่งออกเนี่ยเราดีใจมากปีที่แล้ว
ไม่ถึงครึ่งมั้ง
ก็คือเราส่งออกได้3 แสนล้านเหรียญเป็นครั้งแรกนะประเทศไทยไม่เคยส่งออกได้ถึง3
อืม อืม
แสนล้านเหรียญปีที่แล้วเป็นครั้งแรกแต่เวียดนามมัน4
อืม
แสนกว่าครับ
โอ้โห
ทั้งที่ GDP เวียดนามประมาณ 460,000 ล้านเหรียญเอง
เออ
นะครับแสดงว่าการส่งออกของเขาเนี่ยเทียบกับ GDP มันเกือบจะเท่ากันเลย
โอ้
นะก็แสดงว่าการส่งออกก็พุ่งทะยานมากนะครับ
อ่า
ก็ซัมซุงบริษัทเดียวมันส่งออกตั้ง 50,000 กว่าล้านเหรียญนะครับฉะนั้น
50,000 ล้านเหรียญแล้วเออ เกือบ 10%ของมูลค่าส่งออกแล้วอืม
ครับจากนั้นก็อย่าได้แปลกใจว่าปีที่แล้วเนี่ยเวียดนาม GDP โต 7.1% และตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปเขาตั้งเป้าไว้
อืม
8% นะ
โอ้
ถามว่าเขาสามารถทำได้ไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับนะแต่รู้แน่ๆว่าขณะนี้
อืม แต่ยังเขามีเป้าหมายชัดเจนละ
มีเป้าหมายชัดเจนและข้อสำคัญคืออะไรครับก็คือว่า
แล้วสิ่งองค์รวมสภาพแวดล้อมเขาน่าจะเป็นไปได้เพราะเขามี political stability และ government efficiency ด้วย
ครับ ครับ ครับหลายๆตัวแปรนะ
อันนี้ความสามารถขีดความสามารถประสิทธิภาพของรัฐบาล
ครับ ครับ
ความเสถียรภาพทางการเมืองอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ฮ่าฮ่า ครับ
เรื่องนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเสถียรภาพทางการเมืองเนี่ยมันต้องไปกับการพัฒนาเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
เชิญท่านอาจารย์ต่อครับ
แต่ถามว่าเวียดนามเองมีอุปสรรคบ้างไหม
อืม
เป็นดาวรุ่งเสมอไปหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องวิเคราะห์ให้ลึกนะฮะ
อ่า อ่า อ่า
คือเมื่อกี้เราพูดถึงข้อได้เปรียบของเวียดนาม 5-6 ข้ออย่างที่ผมกล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ
7ข้อเลยที่อาจารย์บอก ล่าสุดคือเรื่อง WTO
ครับแต่ว่าเวียดนามมีปัญหาอะไรบ้างนะที่อาจจะทำให้การบรรลุฝั่งฝันเนี่ยอาจจะ
อ่า อ่า อาจจะไม่ไปตามเป้าหมายอืมอืม
ทำไม่ได้เต็มไม้เต็มมือเท่าที่ควร นะเทียบกับจีนในช่วงที่ผ่านมา
อ่า
ก็เพราะอะไรเพราะโลกขนาดนี้เป็นโลกที่มัน เป็นระบบเผชิญหน้ากัน
อ่า
โลกที่เกิด protectionism
อ่า
โลกที่เกิดไอ้สงครามการค้าอะไรต่างๆมันไม่ใช่เหมือนสมัยจีน
อ่า
เข้า WTO ไง
อ่า
เราจำได้ว่าจีนเข้า WTO ในปี 2001 เนี่ยนะครับโอ้โหเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันเต็มไปด้วยความร่วมมือแบบเศรษฐกิจเสรีนิยม
อ่า ครับครับ
เต็มไปด้วยเวทีพหุภาคี
อ่า
นะฮะมีทั้ง WTO มีทั้งมีเยอะมี APEC มีอะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะอาเซียนเราก็มีNAFTA มี AFTA นะฮะอเมริกาเหนือก็มีNAFTA มีอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
เออ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นเศรษฐกิจที่win-win
อ่า
ทุกชาติเนี่ยมาร่วมมือกัน
เป็นยุคทองอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เวียดนามอาจจะมีปัญหาคืออะไรครับ
อืม อืม
ก็คือมันเป็นยุคที่มหาอำนาจมันเผชิญหน้ากัน อย่างตอนเนี้ย
geopolitics ด้วย
ครับ
อ่า
คือเวียดนามเนี่ยต้องพึ่งพาสองชาติเป็นอย่างมากก็คือพึ่งพาอเมริกากับจีน
เออ
เขาพึ่งพาจีนในด้านไหนครับ พึ่งพากันนำเข้า
อืม
ปรากฏว่าเวียดนามเนี่ยขาดดุลการค้ากับจีนมหาศาล แต่ว่าไปเกินดุลการค้ากับอเมริกาเนี่ยมหาศาลเหมือนกัน
เออ
แสดงว่าเวียดนามต้องเอาไอ้อุปกรณ์ชิ้นส่วนวัตถุดิบต่างๆ จากจีนเนี่ย
เออ
มาผลิตในเวียดนาม แล้วก็ส่งออกไปที่อเมริกา
ครับ อ่า
คำถามมีว่าแล้วสองชาติเนี่ยมัน เผชิญหน้ากันอย่างที่เห็นอยู่นี่นะครับนะแล้วก็ต่อสู้แข่งขันกันอย่างดุเดือดนี่นะครับ
เออเออ ครับ
จนกระทั่งมีข่าวข่าวว่า ตอนนี้เวียดนามกำลังเจรจาเรื่องสงครามภาษีกับ อเมริกาเนี่ย
เออ
ก็มีข่าวข่าวว่าอเมริกาได้ยื่นข้อเสนอข้อหนึ่งนะครับ
เออ
ว่าต้องการให้ลดภาษีเพราะว่าตอนนี้เวียดนามถูกเก็บ 46% ส่งออกนี่นะฮะ
โอ้ อันนี้เราที่เราคุยกันจำได้
ของเรา 36% ถือว่าหนักแล้วนะครับนะ
ในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยทั่วถึงหมดเขากลัวว่า
ครับ
จีนจะใช้บารมีของ อาเซียนเนี่ยเป็นฐานส่งออกเพราะฉะนั้นอันนี้เขาก็เลยบล็อกหมด
ใช่ ครับ
อันนี้เราเป็นเราเข้าใจตั้งโจทย์ละเชิญอาจารย์ต่อครับแล้วไงครับ
ครับ ครับฉะนั้นแล้วเขาก็บอกว่าถ้าคุณต้องการมาค้าขายกับฉัน
อืม
เกินดุลการค้าปีที่แล้วเนี่ยเวียดนามเกินดุลการค้าอเมริกาไป 123,000 ล้านเหรียญ
อ่า
นะครับของเรา
เออ
440,000 ล้านเหรียญเนี่ยโอ้โหก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับแต่ของเวียดนามเกินดุลการค้าอเมริกามากกว่าเราสักเป็นคิดเป็น3เท่าของเราอะนะฮะนะ
อ่าอ่า สามเท่าอ่ะ เออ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 
ฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะต้องถอยห่างจากจีน
เออ
แต่คำถามว่าคุณถอยห่างจากจีนแล้วคุณจะเอาไอ้
เอาถุดิบที่ไหน
supply
เออ
วัตถุดิบชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆที่ไหนมาผลิต
เออ เออเออ
ว่าเลยครับเพราะทุกวันเนี่ยไม่ว่าจะไทยก็ดีเวียดนามนี่เหมือนกันเลย
เออ
ก็คือเราเองเนี่ยขาดดุลการค้ากับจีนเนี่ยมาก
ครับ
ปีนึงก็ 30,000 กว่าล้านเหรียญเหมือนกันนะ
เออแต่ไปเกินดุลกับสหรัฐ
ครับ แต่ว่าไปเกินดุลอเมริกาเนี่ย 40,000 ล้านเหรียญเหมือนกันเลยก็เพราะมันอยู่ใน
เออ เออ
supply chain เดียวกัน
อ่า
ฉะนั้นเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องข้อใหญ่ที่เวียดนามต้องเผชิญ
เออ
ก็คือด้านหนึ่งนะเรื่องด้านการค้าเนี่ยโอ้โหก็พึ่งจีนมากในแง่ของการนำเข้าเพราะไม่นำเข้าคุณจะเอาที่ไหนมาผลิตอ่ะ
อืม เออ
คุณจะไปสร้าง supply chain ในเวียดนามเองเนี่ยเวียดนามหนึ่งมันเล็กเกินไป
เออ
จีนมันเหมือนทวีปทั้งทวีป
เออ
ใช่ไหมครับชิ้นส่วนทุกอย่างมันครบหมดนะครับถ้าคุณต้องสร้างทุกอย่างใหม่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับนะครับ
อ่า
และข้อสำคัญคืออะไรครับก็คือว่า ถ้าเผื่อว่าคุณไม่เอาชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆจากจีนผลิตเองเนี่ย
อืม
แล้วมาสร้างใหม่สร้างคลัสเตอร์ใหม่ทั้งหมดในเวียดนามมันก็จะแพงมากไง
อืม
เพราะว่าคุณต้องสร้างใหม่หมดใช่ไหมฮะ
อืม
และข้อสำคัญคือว่ามันก็จะสเกลที่มันก็จะเล็กกว่าด้วยไม่เหมือนกับกรณีของจีนใช่ไหมฮะซึ่งสเกลมันใหญ่โตมากใช่ไหมครับนะ
ครับ ครับ
ฉะนั้นเมื่อไปอย่างนี้แล้วเนี่ยผมว่าเวียดนามขณะนี้มันเหมือนกับอยู่ในระหว่างเขาควาย
อืม
มันอยู่ใน dilemma นะฮะนะที่
อืมอืมอืม
ว่าด้านหนึ่งครับคุณต้องพึ่งด้าน demand แก่อเมริกามาก
อืม
แต่ด้าน supply คุณต้องพึ่งจากจีนมาก
เออ
คำถามก็ว่าแล้วสองชาตินี้มันจะ เผชิญหน้ากันมากน้อยแค่ไหนหมายถึงสองอเมริกากับจีนนี่นะฮะ
อืม
และยิ่งถ้าเผชิญหน้ากันมากๆอะไรต่างๆเนี่ยกระทบต่อเวียดนามแน่นอนนั่นคือเรื่องแรกแหละที่และข้อสำคัญคือเวียดนามก็เปิดมีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัสเซียด้วย
อืมอ่า เออ
พอเกือบทั้งกองทัพของเวียดนามก็อาวุธรัสเซียนั่นแหะใช่ไหมเห็นไหมครับแต่ว่ารัสเซียขณะเดียวกันเนี่ยถึงแม้ว่าทรัมป์จะไม่ได้มองปูตินว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจเหมือนของตัวเองเหมือนกับสมัย
เออ
ที่ไบเดนมองปูตินนะฮะแต่เราก็เห็นแหละว่าสองชาตินี้ยังไงมันก็มีช่องว่างของความสัมพันธ์
อืมอืมอืม อืม
ไม่มีทางหรอกที่จะดีกันได้ในเมื่อนาโต้เองมีปัญหากับรัสเซียอย่างที่เห็นอยู่ขณะนี้
เออเออ
แล้วก็ขณะเดียวกันอเมริกาก็เป็นผู้นำของนาโต้ด้วยใช่ไหมครับนะอย่างที่เห็นอยู่นะฮะครับฉะนั้นแล้วทำยังไงเวียดนามจึงบริหารการความสมดุลของตัวเอง
เออ เอ๊ะถ้างั้นผมถามจากนาโต้เนี่ย อเมริกาเล่นเกมแบบว่าไม่เอากับนาโต้ เพื่อที่จะให้ภาพมันมา
ผมว่าเล่นเกมเพื่อเล่นเกมเพื่อต่อรองให้
เอะ อันเนี้ยคุณผู้ชมน่าคิดนะพออาจารย์พูดมาเรื่องนี้นะ
ครับ
ผมคิดว่าอเมริกาจะเล่นเกมอยู่ที่ปฏิเสธนาโต้ลงขัน
ครับ ครับ
ให้ความรู้ต่างๆนี่เพื่อที่จะให้รัสเซียสบายใจขึ้น
อันนั้นด้วยและข้อสำคัญคืออะไรครับ
ใช่ไหมฮะ อืม
ก็ไปบอกให้ถ้านาโต้ทำ ถ้าจะให้ดีก็คือคุณไปเพิ่มงบประมาณความมั่นคงเป็น 5% ของ GDP
เออ
แทนที่อยู่ที่ 1% กว่าๆแบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้
เออ อเมริกาก็มีแต่ได้ก็ได้ถ้าอย่างนั้น
และใครเป็นคนขายอาวุธครับในโลกนี้นะ
อ่า
ครับ
<laughs> จากที่เราคุยแล้วเกือบ 50%เขาครองอยู่เรื่องของตลาดอาวุธใช่ไหมฮะ
ครับ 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 ครับใช่ครับ
อ่า
ครับครับ
weaponize เนี่ย
ครับ
market เนี่ยเชิญอาจารย์
ครับเพราะดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้การ balance ตัวเองของเวียดนามเนี่ย
อืม
นโยบายไผ่ลู่ลมที่เวียดนามพยายามใช้ขนาดนี้มันเพียงพอไหมข้อแรก
อืมอืม อืม
ข้อที่สองครับ
อืม
คือเวียดนามกำลังเติบใหญ่ขึ้นมาท่ามกลางการเผชิญหน้าของมหาอำนาจ
อืม
มันแตกต่างกับจีนเมื่อช่วง20 กว่าปีที่แล้ว
อืม
ตอนที่จีนเข้า WTO นะฮะตอนนั้นมหาอำนาจมันกำลังดีกันมากมันเป็น win-win อ่ะ
อ่า อืม อืม
มันเป็นต่างคนต่างได้ใช่ไหมครับนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่มันเดี๋ยวนี้มันเป็น
อืม
win loss นะมันไม่ใช่
มัน
เป็น win-win เหมือนเดิมนะครับ
ค่อนข้างเรียกให้ take side ละ
ครับนะ
อืม
และข้อต่อมาคือเวียดนามเนี่ย
อืม
แรกๆเขาอาจจะเปิดช้าไปนิดหนึ่ง
อืม
เมื่อคุณเปิดช้าปั๊บเนี่ยคุณไม่ได้ลงทุนสร้าง infrastructure มากเท่าที่ควร
อ่า
มันก็เลยต้องจำเป็นต้องใช้เงินทุนมหาศาลในการสร้าง infrastructure
อืม
เช่นอะไรครับระบบน้ำระบบไฟ
เราขนส่งเทคโนโลยีต่างๆเออ
รถไฟก็ดีอะไรก็ดีนะครับนะแล้วก็ไอ้
อืมอืมอืม
รถไฟธรรมดารถไฟด่วน
อืม
รถไฟบนดินใต้ดินมอเตอร์เวย์ซุปเปอร์ไฮเวย์
อันนี้เวียดนามยังขาด
สนามบินขาดแคลนอย่างมากนะ
อืม เออเออ
ครับและขณะเดียวกันเนี่ยขณะนี้เขาก็จำเป็นจะต้องสร้างพวกนี้มากคำถามคือว่าจะสร้างเองหรือว่าจะหาเงินที่ไหนมาสร้างอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่แหละฮะที่เป็นการบ้านข้อใหญ่ที่เวียดนามจะต้องไปขบคิดนะ
อืม อืม อ่า อ่า
ครับ
แต่เห็นว่าจีนก็เข้าไปลงทุนให้เยอะนะ
โอ้มากครับมากอันดับต้นๆเลยเป็น
เรื่องระบบ infrastructure นี่ใช่ไหมอาจารย์ครับครับ
top five เหมือนกันครับนะ
ซึ่งตอนนี้ก็ เพราะงั้นเวียดนามก็ พูดว่า กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
ใช่ใช่
ทั้งสองประเทศเนี่ย
ใช่ใช่
อย่างที่อาจารย์บอกคือ
ครับ
dilemma มันเป็น
ครับ
อะไรที่อยู่ในภาวะที่ มันรุนแรง
ครับ
ก็จะเลือกข้างหนึ่งข้างใดก็ไม่ได้เพราะต้องพึ่งทั้งสองข้าง
ครับครับ
ข้างหนึ่ง supply ข้างหนึ่ง market
ครับ
เรื่องของ export ถูกไหมอาจารย์ฮะโอ้ครับวันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่อย่างน้อยที่เห็นที่เขาเจริญขึ้นมาได้ทุกวันเนี่ย
ครับ ครับ
ผมว่าเรื่องเขาปราบคอร์รัปชันอย่างจริงจัง
ครับ
แล้วสร้างความเชื่อมั่นให้กับ เรื่องเงินลงทุนจากต่างประเทศที่เข้ามานะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
ครับ ครับยินดีครับ
ชมครับนั่นคือบทวิเคราะห์ที่ชัดเจนจากท่านรองศาสตราจารย์ดร.สมภพ มานะรังสรรค์นะครับ อย่าลืมนะครับดูช่อง 5 กด 5 และดูย้อนดาวได้ทุกแพลตฟอร์ม Merit TV Fanpage ทั้งทาง Facebook YouTube TikTok วันนี้ขออนุญาตลาไปพร้อมกับท่านอาจารย์สมภพ มานะรังสรรค์ครับ มีเรามุ่งประโยชน์และสาระความรู้ให้กับผู้ชม ติดตามเราได้ตลอดหมุนตามโลกช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Follow วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬา PMCU และบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน หรือ AIS ได้ร่วมกันเปิดพื้นที่ AIS สยาม จัดกิจกรรม สยามน้อมอาลัย ด้วยหัวใจที่เท่าเทียม เนื่องในวันคนพิการแห่งชาติ เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และเน้นสร้างสังคมที่เท่าเทียม เปิดโอกาสให้ผู้พิการมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือ กิจกรรมนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การแสดงความอาลัยเท่านั้น แต่ยังเป็นการตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นที่จะสร้างสังคมที่เปิดโอกาสให้ทุกคน ไม่ว่าจะมีสภาพร่างกายแบบใด ก็สามารถมีส่วนร่วม และแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่ สยามสแควร์จึงกลายเป็นพื้นที่ต้นแบบที่เปิดกว้างสำหรับทุกคนอย่างแท้จริง ภายในงาน ประชาชนทั่วไปและผู้พิการได้ร่วมกันเขียนข้อความแสดงความอาลัย ถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยผู้พิการทางสายตา สามารถแสดงความรู้สึกผ่านอักษรเบรล ข้อความแสดงความอาลัยเหล่านี้ ถูกส่งต่อขึ้นจอ AIS SIAM เพื่อให้จอ AIS SIAM ได้เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงความอาลัยและความเคารพ คุณสุภมาศ อิศรภักดี รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี แสดงความไว้อาลัย และกล่าวถึงกิจกรรมนี้
เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะคะในวันนี้ที่ทางจุฬานะคะร่วมกับทาง AIS เนี่ยได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นมานะคะโดยเฉพาะเป็นกิจกรรมพิเศษให้กับน้องๆนะคะผู้ น่าจะขาดโอกาสที่จะได้ไปร่วมกิจกรรมที่ท้องสนามหลวงนะคะวันนี้ทุกคนก็ที่ไปเดินเดินคุยกันทุกคนมีความสุขแล้วก็มีความภาคภูมิใจแล้วก็มีโอกาสดีใจที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดีค่ะ
ศาสตราจารย์ ดร.วิเลิศ ภูริวัฒน์ อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กล่าวถึงกิจกรรมนี้
วันนี้นะครับสยามสแควร์นะครับเป็นพื้นที่ของคนไทยทุกคนนะครับและผมเชื่อว่าไม่ว่าเราจะมีความแตกต่างเรื่องนะครับสมรรถภาพทางร่างกายอย่างไร แต่หัวใจคนไทยเหมือนกันครับหัวใจคนไทยเท่าเทียม หัวใจคนไทยมีความจงรักภักดี วันนี้นะครับสยามสแควร์นะครับนะยกพื้นที่ทั้งหมดนะครับให้เป็นพื้นที่นะครับในการแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะครับ
คุณปรารถนา
วันนี้
ลีลพนัง ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร AIS แสดงความไว้อาลัย และกล่าวถึงกิจกรรมนี้ว่า
ก็ผมอยากจะเรียนยืนยันว่า AIS มีความตั้งใจอย่างเต็มที่นะครับที่จะเป็นส่วนหนึ่ง ในการร่วมสนับสนุนทุกกลุ่ม ของคนไทยให้ได้ เข้าถึงแล้วก็มีส่วนร่วมในเรื่องที่สำคัญอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาครับ
นอกจากนี้ยังมีการบรรเลงและขับร้องบทเพลงแม่แห่งแผ่นดิน โดยวงออเคสตราคนตาบอดแห่งประเทศไทย รวมถึงการแสดงดนตรีไทยและขับร้องเพลง จากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นการแสดงถึงความตั้งใจร่วมกันของทุกภาคส่วน ในการสืบสานพระราชปณิธานในการทำความดีเพื่อสังคมไทย